ที่ ลูกหลานพามาตรวจด้วยเรื่องความจำที่มันเยอะพอสมควรเนาะสำหรับคุณแม่นะเป็นมาหลักๆก็คือปีนี้แต่ว่าเอาจริงๆคืออย่างเงี้ยผมว่าเริ่มเป็นมานานละ
อืม
ปัญหาคือเขาจะ อะไรก็ตามที่เขา เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตเขาอะครับ
อืม
หลักในหลักภายในช่วงวันหรือหลักวันเนี่ยเขาจะลืมนะ
อืม
ก็คือสรุปว่า test ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยหลักๆคือมันเป็นปัญหาที่ทั้งความจำแล้วก็เขาโฟกัสไม่ดีแต่ว่าความจำของเขาเนี่ย มันเยอะพอสมควรอย่างที่ test กันก็คือ อย่างง่ายๆคืออย่างเมื่อเช้ามาเจอหมอละก็คือเขาก็จะลืมไปแล้วว่าเมื่อเช้ามาตรวจ
อืม
อะไรเงี้ยนะครับหรือทำไปแล้วทำอะไรไปกินอะไรไปเนี่ยคือด้วยอายุเยอะด้วยโอเคโฟกัสสมองส่วนหน้าที่จะจำลดลงแล้วก็
อืม
ความจำเชิงเหตุการณ์เขาจำไม่ได้เลยนะครับนะก็สรุปก็คือตรวจเบื้องต้นแล้วหลักๆมันปัญหาของความจำเป็นหลักนะ
อืม
ฉะนั้นก็เลยแนะนำว่าถ้าอยากจะเห็นว่าหลักฐานนะครับเนื้อสมองมันถดถอยไปเยอะไหมเป็นปัญหาที่เนื้อสมองผิวสมองหรือว่ามีโรคอะไรแทรกซ้อนก็เลยแนะนำไปสแกนนะครับสรุปก็คือ ส่วน เห็นสมองส่วน
อืม
กลีบขมับทางด้านข้างตรงนี้สองข้างนะ
ครับ
เราจะเห็นว่าเนื้อสมองเขา ได้ ถดถอยไป จะ ถามว่าด้วยอายุ80เนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าถดถอยไปเกินอายุไหมถือว่าเกินอายุนะครับ
อืม
คือคนปกติเนี่ยจะไม่เห็นไอ้รอยหยักๆตรงเนี้ยที่หมอชี้เนี่ยนะครับนะ
อืม
ของคุณยายเนี่ยมันเอาง่ายๆคือส่วนเนี้ยมันเป็นความเวลาความจำใช้สมองส่วนหน้าเนี่ยนะครับ
อืม
มีสมาธิมีความตั้งใจแล้วก็มีอะไรผ่านเข้ามาในชีวิตเขาเนี่ยก็จะเข้ามาต้องผ่านตรงเนี้ยในการเก็บกระจายไปตามสมองส่วนต่างๆนะครับ
อืม
สรุปก็คือทางผ่านทางเข้าของความจำเขา เอาง่ายๆคือเนื้อสมองมันฝ่อเหี่ยวไปเยอะกว่าช่วงอายุนะครับ
อืม
ถ้าตรงเนี้ยเป็นเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็สมองส่วน คล้ายๆว่า ทางด้านหลังก็โอเคมีการถดถอยเนื้อสมองเห็นร่องสมองเนี่ยมันชัดเจนขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ตามอายุแล้วก็ไม่ได้มีคล้ายๆว่ารอยแบบเส้นเลือดสมองตีบชัดๆอะไรเงี้ยไม่มีนะอย่างนี้ก็บอกได้เลยว่าก็คือเป็นสมองอายุแล้วก็เป็นความเสื่อมถดถอยตามอายุนะครับซึ่ง
อืม ครับ
เด่นๆตรงนี้ก็คือเป็น Alzheimer's
อืม
นะครับก็อันนี้จากอาการแล้วก็ฟิล์มวินิจฉัยนะครับไม่มี โรคอย่างอื่น ร่วมด้วยก็อันนี้ก็ชัดเจนว่าเป็น Alzheimer's เนาะ
ครับ
ซึ่งก็หลักๆมันจะมีปัญหาเรื่องความจำนะครับไม่ว่าจะเป็นความจำระยะสั้นนะครับความจำเชิงเหตุการณ์ระยะสั้นหรือแม้กระทั่งเป็นมานานแล้วการนึกความจำการทวนอะไรก็ช้าลง